โรงเรียนบ้านหัวทำนบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง พร้อม
เขียวเหลืองเรืองรองผ่องอำไพ
โรงเรียนบ้านหัวทำนบ ตั้งอยู่ที่บ้านหัวทำนบ หมู่ที่สอง ตำบลกงรถ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รับผิดชอบการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตบริการรวม หก หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านหัวทำนบ บ้านหัวทำนบพัฒนา บ้านหนองซำ บ้านกงรถ บ้านหนองบัวรอง และบ้านโนนขี้ตุ่น ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ คน จำนวน สิบสอง ห้องเรียน บริหารงานโดย นางสาวจงจิตจงปัตนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวทำนบ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสอง คน โรงเรียนบ้านหัวทำนบ ได้ดำเนินงานตามนโยบาย ห้า พร้อม ดังนี้ หนึ่ง อาคารเรียนพร้อม โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณอาคารสถานที่ที่สะอาด ปลอดภัย สวยงามน่ามอง มีการสำรวจดูแลระบบซ่อมแซมบำรุง มีสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย มีโรงอาหารและห้องน้ำที่มีการดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอและพร้อมใช้งาน ตลอดจนการตกแต่งห้องเรียนเพื่อสร้างบรรยากาศในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอง นักเรียนพร้อม มีการจัดเตรียมความพร้อมทั้งในด้านอุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบ หนังสือเรียน และความสะอาดร่างกาย ทรงผม ให้พร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่สอง และการจัดกิจกรรมโฮมรูม เพื่อทำความเข้าใจร่วมกันในการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียน และการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้ สาม ครูพร้อม ครูผู้สอนมีการจัดเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้มีความหลากหลายตามความถนัด ความสนใจ และเหมาะสมกับวัยของนักเรียน มีการจัดเตรียมสื่อและเทคโนโลยี ตลอดจนเอกสารธุรการชั้นเรียนให้เป็นปัจจุบัน เพื่อเตรียมพร้อมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สี่ ผู้บริหารพร้อม ผู้บริหารมีการประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อวางแผนการดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ภายใต้กรอบแนวทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของดร.นายนาตันเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสองที่ว่า นักเรียนดี ครูผู้บริหารเด่น โรงเรียนดัง องค์กรแห่งความสุข ห้า ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม โรงเรียนมีเครือข่ายผู้ปกครองในรูปแบบของกลุ่มไลน์ กลุ่ม เฟซบุ๊ก เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากทางโรงเรียน และการประชาสัมพันธ์ต่างๆร่วมกัน และมีการประชุมผู้ปกครองเพื่อร่วมกันในการวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก หรือองค์กรต่างๆ เช่น วัดหัวทำนบ วัดหนองซำ เทศบาลกงรถ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซ่าเลือด ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหัวทำนบด้วยดีเสมอมา ส่งผลให้โรงเรียนมีความพร้อมที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เก่ง ดี มีความสุข และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป
เขียวเหลืองเรืองรองผ่องอำไพ ประสานใจพี่น้องเราทอนอ บ้านหัวทำนบมวลมิตรรวมจิตก่อ